สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องอุ้ม
สวัสดีค่ะ น้องอุ้มchannel ค่ะ
วันนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
วันนี้เราอยู่ที่วัดพุทธอุทยานนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปตามตัวเลขของแม่ตะเคียนที่เอ่อวัดพุทธอุทยานแห่งนี้นะคะ มาค่ะตามน้องอุ้มมาเลย เข้ามาที่วัดพุทธอุทยานนะคะ จะมีพระพุทธรูปใหญ่ค่ะ อยู่หน้าวัดทางทางเข้าวัดนะคะ ทางเข้าไปสถานที่ปฏิบัติธรรมที่วัดพุทธอุทยานค่ะ ดูนะคะ พระพุทธรูปสวยงามค่ะ องค์ยิ้ม ปางยิ้มนะคะ ปางยิ้ม เป็นปางเบิกเนตรนะคะ
สง่ามากเลยนะคะท่านผู้ชมสวยงาม
ลูกน้อยพี่วันถอยพี่วันถอยเป็นไหม มาค่ะเรามาดูเลขแม่ตะเคียน
ท่านผู้ชมคะ ตอนนี้เราก็จะมาตามตัวเลขแม่ตะเคียนนะคะ
ขอ
งวดที่แล้วก็มีผู้โชคดีนะคะ
ที่ตรงนี้ก็
ถูกไปเต็มๆเลยค่ะ สี่สอง วันนี้เรามาตามตัวเลขกันนะคะ
มาค่ะ เรามาตามตัวเลขแม่ตะเคียนกันค่ะ
คนทุกท่านนะคะที่มานะคะนี่ก็คือทีมงานของเรานะคะ มานะคะแม่ตะเคียนนะคะ ก็จะ แกะสลักนะคะ เป็นรูปนะคะ เป็นรูป เจ้าแม่เลยนะคะ จุดธูปขอนะคะพอดีปู่บอกว่าก็จุดได้ตัวไหนเนาะเหมือนกับที่แอดมินจุดเมื่อกี้นะคะเดี๋ยวเราไปดูด้วยกันนะคะ ว่าตัวเลขยังอยู่หรือเปล่านะคะ
ท่านผู้ชมคะ
ยังอยู่ไหมน้อง
ยังอยู่ค่ะ ยังอยู่
ยังอยู่เนาะ
ดูตัวเลขนะคะ
อาที่ปู่บอกว่าเมื่อกี้นะอู้ตัวเดียวกันเลยเนาะ
สามที่นะคะ
อืม
ตัวเดียวกันสามที่เลย
โอ้ยสองตัวเดียวกัน
สี่สองเก้านะคะ
สี่สองเก้าแต่ว่าแอดมินจุดได้เก้าสองสี่นะคะ
ค่ะ
ตัวเลขสวยมากเลยนะคะ ตัวเดียวกันสลับที่กันอยู่แค่นั้นเองนะคะ นี่ก็
ค่ะ
อาที่ตรง
สำหรับตัวเลขตามแม่ตะเคียนนะคะเราก็ได้ตัวเลขกันเรียบร้อยแล้วนะคะ
แม่ตะเคียนตรงนี้ก็สี่สองเก้า แอดมินีก็จุดได้เก้าสองสี่นะคะตัวเลขเดียวกันเลยนะคะ
แล้วก็ขอให้เอฟซีทุกท่านแล้วก็แอดมินด้วยนะคะ ขอให้โชคดีกับเลขนำโชคของแม่ตะเคียนที่วัดป่าพุทธอุทยานแห่งนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
มีช่างนะคะที่ฝีมือนะคะก็จะแกะสลักนะคะ
ก่อนที่จะจากลานะคะ ก่อนที่จะจากลาก็
รูปพระแม่นะคะ
ฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe แล้วก็กดไลค์ให้กับ
สวยงามนะคะ สง่านะ ก็ให้โชคให้ลาภ
กดไลค์กดแชร์ให้กับนิดหน่อย channel แล้วก็น้องอุ้ม channel ด้วยนะคะ
หลายคนหลายท่านนะคะที่มา
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ